สวัสดีแฟนผีแดงทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนยูสไตล์เราจะมาพบกันเป็นประจำทุกเย็นของทุกวัน กับข่าวร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อัปเดตสดใหม่ ให้แฟน ๆ ได้เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสมัครสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนน้อง ๆ ทีมงาน ที่ตั้งใจหาข่าวเด็ด ๆ มานำเสนอให้แฟนผีทุกวันครับ
แมนยูพลาดท่าอีกครั้ง แพ้เบรนท์ฟอร์ดยับคาบ้าน อาโมริมชี้ชัด เด็กผีแดงเล่นตามแผนคู่แข่งจนแพ้หมดรูป ไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา ช่องที่อัปเดตข่าวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงจะปวดใจกันอีกครั้ง เมื่อคืนที่ผ่านมา ปีศาจแดงบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง ที่สนาม Gtech Community Stadium มันไม่ใช่แค่แพ้ธรรมดา แต่เป็นการแพ้ที่ทำให้เราต้องถามตัวเองว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับทีมนี้กันแน่ ถ้าคุณเป็นแฟนยูไนเต็ดเตรียมใจไว้ให้ดี เพราะวันนี้เราจะเจาะลึกแบบไม่ยั้งไปดูกันเลย ก่อนอื่น เราไปย้อนดูบรรยากาศก่อนเกมกันสักหน่อย ทุกคนพูดถึงโอกาสที่ Ruben Amorim จะคว้าชัยชนะติดต่อกัน สอง นัดในพรีเมียร์ลีก เป็นครั้งแรกตั้งแต่เขามาคุมทีม มันฟังดูเศร้าใช่ไหมล่ะ เพราะนั่นหมายความว่าฟอร์มของยูไนเต็ดมันแย่ขนาดที่ชัยชนะ สอง นัดติด กลายเป็นเรื่องใหญ่โต แต่ความจริงก็คือเบรนท์ฟอร์ดซึ่งเป็นทีมบุยๆในตาราง กลับกลายเป็นฝันร้ายสำหรับยูไนเต็ดอีกครั้ง เกมนี้เริ่มต้นด้วยหายนะตั้งแต่นาทีแรกเจ้าบ้านส่งบอลยาวง่ายๆไปข้างหน้า แล้วกองหลังของยูไนเต็ดก็ทำตัวเหมือนมือใหม่ ขาดความรู้สึกพื้นฐานในการป้องกัน อันไตบายินดี ผู้รักษาประตูที่ก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่ง ก็พลาดแบบไม่น่าให้อภัยในประตูที่ สองทำให้เบรนท์ฟอร์ดนำห่าง สองศูนย์ ภายใน ยี่สิบ นาทีแรก นี่มันไม่ใช่แค่โชคร้าย มันคือความผิดพลาดซ้ำซากที่เราเห็นบ่อยเกินไป ภายใต้การคุมทีมของ Ruben Amorim ถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามตีไข่แตก และได้ประตูจากเบนยามินเซสโกที่ยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกสำเร็จในครึ่งแรก แต่แทนที่จะคัมแบ็กเบรนท์ฟอร์ดกลับมาปิดเกม ในช่วงทดเจ็บ ผู้รักษาประตูของพวกเขายังต้องออกแรงเซฟลูกจุดโทษจากบรูโน่แฟร์นันเดสที่พลาดแบบน่าเสียดาย แต่เอาจริง ๆ นะเบรนท์ฟอร์ดสมควรชนะเต็มๆ พวกเขาครองบอลได้ดีกว่าในครึ่งแรก แม้ว่าก่อนเกมจะอันดับ สิบเก้า ในสถิติครองบอล แต่ในแมตช์นี้พวกเขามีโอกาสยิงตรงกรอบมากกว่า และยูไนเต็ดดูเหมือนทีมที่เล่นแบบไร้พลัง ไร้แรงผลักดัน ไม่กดดันคู่แข่งเลยสักนิด มันเหมือนกับว่าผู้เล่นยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่จบเกม ตอนนี้เรามาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สุด Ruben Amorim ถึงเวลาของเขาหรือยัง สถิติชัดเจนเลยนะครับ อโมริมชนะแค่ เก้า จาก สามสิบสอง เกมในพรีเมียร์ลีก นั่นหมายความว่าระบบของเขาไม่ได้ผล ไม่ว่าจะมีตัวเลข เอ็กซ์ จี สวยงามแค่ไหน มันก็แค่ตัวเลขสถิติบนกระดาษ เขายังเลือกผู้เล่นที่ฟอร์มตก อย่างบายินดี ขณะที่ดาวรุ่งที่พวกเขาคิดว่าเก่งๆ อย่างเซนลามเมนส์ คอบบี้ไมโน และเลนี่โยโร ต้องนั่งสำรองเฉยๆ การดันกัปตันทีมอย่างบรูโน่ไปเล่นกองกลางตัวรับลึก มันดูไม่ make sense เลย แต่เขายังยืนยันทำแบบเดิมทุกสัปดาห์ เขาพูดถึงการเริ่มต้นอย่างแข็งแกร่ง แต่ผู้เล่นไม่ตอบสนอง และจบเกมด้วยการยอมแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นอกจากนี้ยังมีดราม่าการตัดสินใจในแผนการเล่นของอโมริม ที่แฟนบอลปีศาจแดงคงจะบ่นได้ทั้งวัน แต่เอาจริงแล้วมันเปลี่ยนแปลงความจริงไม่ได้หรอกว่ายูไนเต็ดเล่นแย่ขนาดนี้ และอินีออสเจ้าของทีมก็ดูเหมือนจะไม่อยากจ่ายเงินก้อนโต ไล่โค้ชอีกคน พวกเขามุ่งมั่นหลีกเลี่ยงเรื่องนั้น แต่ถ้าอโมริมไม่เปลี่ยนแนวทางที่ผิดพลาด แฟนๆ คงต้องเตรียมใจรับความลำบากอีกยาวเลยล่ะ สรุปแล้วการแพ้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เกมเดียว มันคือภาพสะท้อนปัญหาใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การบริหารของอโมริม ทีมที่เคยยิ่งใหญ่กำลังจมดิ่ง และแฟนบอลอย่างเราๆ คงอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง เอาล่ะ ผมมีคำถามให้แฟนบอลทุกท่าน ได้เสนอความคิดเห็นใต้คลิปนี้ คุณคิดว่ารูเบน อโมริม ควรถูกปลดออกจากตำแหน่งตอนนี้เลยหรือไม่ ร่วมคอมเมนต์มาระบายกันให้กระจายกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับทุกคน
ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาพูดถึงความพ่ายแพ้สุดช็อกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โดนพญาผึ้งเบรนท์ฟอร์ดไล่ยำเละ สามต่อหนึ่ง ในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา รูเบน อาโมริม กุนซือปีศาจแดง ออกมาเปิดใจถึงความผิดหวังครั้งนี้ หลังจากที่ทีมเตรียมตัวมาอย่างดีแต่กลับพลาดท่า เกิดอะไรขึ้นในเกมนี้ ไปดูรายละเอียดเรื่องนี้จากปากอาโมริมกันครับ แมนยูภายใต้การคุมทีมของรูเบน อาโมริม ตั้งเป้าจะคว้าชัยชนะ สอง นัดติดในพรีเมียร์ลีกให้ได้ แต่สุดท้ายฝันสลายเมื่อเจอเบรนท์ฟอร์ดเล่นงานด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ธรรมดา แต่เป็นการแพ้เบรนท์ฟอร์ดในลีกสูงสุด ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ แปดสิบแปด ปี เรียกได้ว่านี่คือฝันร้ายของแฟนผีแดงทั่วโลกเลยนะเนี่ย <laughs> เกมนี้แมนยูเริ่มต้นได้อย่างเลวร้าย โดนเบรนท์ฟอร์ดนำ สองศูนย์ ตั้งแต่ ยี่สิบ นาทีแรก อาโมริมยอมรับผ่านสื่อฟุตบอล on ที เอ็น ที Sports ว่าเราไปเล่นตามเกมของเบรนท์ฟอร์ด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะ ทีมปีศาจแดงเตรียมการบ้านมาทั้งสัปดาห์เพื่อรับมือกับจุดเด่นของเบรนท์ฟอร์ด อย่างการเล่นบอลยาวและลูกตั้งเตะ แต่กลับพลาดตั้งแต่จังหวะแรกที่เจอบอลยาวจากแดนลึกของคู่แข่ง อาโมริมกล่าวว่าเราเตรียมใจแล้วว่าต้องเจอบอลยาว แต่ไม่คิดว่าจังหวะแรกก็พังเลย นอกจากนี้การแย่งบอลแรกบอลสองและการจัดการสถานการณ์เซตพีซก็ไม่เป็นใจให้แมนยูเลย เขายอมรับว่าเราไม่ได้เล่นเกมของตัวเอง คุมสถานการณ์ได้แค่บางช่วงเท่านั้น และเมื่อเจอกับทีมที่แข็งแกร่งในสไตล์ที่ถนัดอย่างเบรนท์ฟอร์ด ผลลัพธ์ก็ชัดเจนก็คือความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดรวดร้าวป่านนี้ สิ่งที่น่าสนใจคืออาโมริมพูดถึงแรงกดดันที่มาพร้อมกับการคุมทีมแมนยู เขาบอกว่าบอลแพ้ยังไงก็กดดันกับสโมสรแห่งนี้ มันเจ็บปวดมาก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังมองไปข้างหน้า และเน้นย้ำว่าเราจำเป็นต้องทำให้ดีขึ้น และเล่นในเกมที่เราถนัด นี่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของกุนซือชาวโปรตุเกสที่ยังไม่ยอมแพ้แม้สถานการณ์จะยากลำบาก เกมนี้สะท้อนปัญหาของแมนยูในยุคอาโมริมได้ชัดเจน คือการขาดความสม่ำเสมอ และการรับมือกับทีมที่มีสไตล์การเล่นชัดเจนอย่างเบรนท์ฟอร์ด นี่คือความพ่ายแพ้ที่ไม่ใช่แค่เสีย สาม แต้ม แต่ยังเป็นการตอกย้ำว่าแมนยูยังมีงานหนักรออยู่ข้างหน้า อาโมริมต้องปรับปรุงทีมอย่างไร เพื่อให้กลับมาคว้าชัยได้อีก และแฟนบอลจะยังเชื่อมั่นในตัวเขาต่อไปหรือไม่ คุณคิดว่ารูเบน อาโมริม จะแก้ปัญหาการรับมือบอลยาว และเซตพีซของแมนยูได้อย่างไร ความพ่ายแพ้ครั้งนี้จะส่งผลต่ออนาคตของอาโมริมกับแมนยูหรือเปล่า ถ้าคุณมีความเห็นเกี่ยวกับเกมนี้ หรืออยากแชร์ไอเดียว่ารูเบน อาโมริมควรปรับปรุงทีมยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
ข่าวต่อไปของวันนี้ที่อาจทำเอาแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงกับหัวร้อนกันเลยทีเดียว หลังจากที่ทีมปีศาจแดง ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมพ่ายแพ้แบบหมดรูปให้กับเบรนท์ฟอร์ด สามต่อหนึ่ง ในเกมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา และที่เดือดกว่านั้นคือไมค่าริชาร์ดส์นักวิจารณ์ชื่อดังจาก Sky Sports ออกมาจวกอาโมริมแบบไม่ไว้หน้า ถ้าคุณเป็นแฟนผีแดง หรือแค่ชอบดราม่าฟุตบอล อย่าพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เราจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดยิบ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเรามาย้อนดูสถานการณ์ของแมนยูในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก กันก่อนดีกว่า หลังจากที่รูเบน อโมริม เข้ามาคุมทีมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ทีมปีศาจแดงออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่ จาก หก นัดแรกในพรีเมียร์ลีก พวกเขาชนะได้แค่ สอง นัดเท่านั้น ชัยชนะนัดแรกคือการเบียดชนะเบอร์ลี่ สามต่อสอง ในเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นเกมที่ดุเดือดมาก แต่หลังจากนั้นฟอร์มก็แกว่งไปแกว่งมา จนกระทั่งสัปดาห์ที่แล้ว พวกเขาเพิ่งจะเอาชนะเชลซีที่เหลือ สิบ คน สองต่อหนึ่ง ที่บ้านตัวเอง นัดนั้นแฟนบอลคิดว่านี่แหละคือจุดเปลี่ยน เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้ทีมก่อนบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด แต่เอาเข้าจริงมันกลับกลายเป็นฝันร้ายซะงั้น เกมนี้เล่นที่ Gtech Community Stadium บ้านของเบรนท์ฟอร์ด ทีมเจ้าบ้านภายใต้การคุมของคีธแอนดรูสโชว์ฟอร์มสุดแกร่งเลยครับ เบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำห่าง สองต่อศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบ ผู้ทำประตูทั้งสองลูกคืออีกอร์ ทิอาโก กองหน้าฟอร์มฮอตของทีมที่ยิง สอง ประตูสวยงามมาก เรียกได้ว่าทำเอาแนวรับแมนยูถึงกับไปไม่เป็น แมนยูพยายามตอบโต้ในครึ่งแรก เบนจามินเซสโกยิงตีไข่แตกได้ หนึ่ง ลูกทำให้สกอร์เป็น สองต่อหนึ่ง แต่หลังจากนั้นปีศาจแดงก็ไม่สามารถพลิกเกมได้เลย พวกเขามีโอกาสทองหลายครั้ง รวมถึงบรูโน่เฟอร์นันเดสที่พลาดจุดโทษในครึ่งหลัง ซึ่งนั่นทำให้แฟนบอลยิ่งเซ็งเข้าไปใหญ่ สถานการณ์ยิ่งแย่ลงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เมื่อแมทเทสเจนเซนยิงประตูผ่านมือเอาไตบายินเดอร์ นายทวารของแมนยูไปแบบหมดสิทธิ์เซฟ สกอร์จบลงที่ สามต่อหนึ่ง ชัยชนะสบายๆของเบรนท์ฟอร์ด และเป็นความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายสำหรับแมนยู ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะยังหาทางออกไม่ได้ ภายใต้แท็กติกของอโมริม และนี่แหละ ที่จุดประกายดราม่าไมคาริชาร์ดส์อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษ และนักวิจารณ์ตัวฉกาจจาก Sky Sports ออกมาพูดถึงเกมนี้แบบตรงๆ หลังจบแมตช์เขาบอกกับ บี บี ซี Sports ว่า ผมคิดว่าเพราะรูเบน อโมริมดื้อรั้นมากกับสิ่งที่เขาพยายามจะทำ มันอาจทำลายตัวเขาเองในอนาคต เราสามารถพูดคุยกับเจ้าของที่สนับสนุนเขา แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ผล ว้าว คำพูดนี้แรงมากเลยใช่ไหมครับ ริชาร์ดส์จวกตรงๆว่า แท็กติก และแนวทางการเล่นของอโมริม มันไม่ work และถ้ายังดื้อดึงต่อไป อาจจะเป็นจุดจบของเขาเองที่โอลด์แทรฟฟอร์ด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อโมริมถูกวิจารณ์นะครับ เพราะตั้งแต่เข้ามาทีมยังไม่สามารถปรับตัวกับสไตล์การเล่นแบบ สาม สี่ สาม ที่เขาชอบใช้ได้ดีพอ แนวรับรั่ว แนวรุกไม่คมกริบ และตอนนี้แฟนบอลเริ่มส่งเสียงเรียกร้องให้เปลี่ยนแปลงแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนเรามาวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่าทำไมแมนยูถึงแพ้แบบนี้เบรนท์ฟอร์ดเล่นได้ดีจริง ๆ พวกเขา pressing สูง กดดันแมนยูตลอดเกม และอีกอร์ คิอาโกก็โชว์ฟอร์มเป็นพระเอก แต่ฝั่งแมนยูเอง อโมริมยังไม่สามารถแก้ปัญหาการเสียประตูง่ายๆได้ แถมการพลาดจุดโทษของเฟอร์นันเดส ยิ่งทำให้ทีมเสียโมเมนตัม ถ้าอโมริมไม่ปรับแท็กติกเร็วๆนี้ ฤดูกาลนี้อาจจะยาวนานสำหรับแฟนผีแดงก็ได้นะครับ แต่ก็มีแสงสว่างตรงที่เซสโกยังยิงได้ นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเขาในทีมก็ได้ สรุปแล้ว เกมนี้เป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับรูเบน อโมริม และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พวกเขาต้องรีบแก้ไขก่อนที่สถานการณ์จะแย่ลงไปกว่านี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลเด็ด ๆ แบบนี้ และก่อนจากกัน ผมมีคำถาม สอง ข้อมาถามทุกคนเพื่อเปิดประเด็นในคอมเมนต์นะครับ คุณคิดว่ารูเบน อโมริม ควรถูกไล่ออกหรือไม่ ถ้าฟอร์มยังแย่แบบนี้ต่อไป หรือไมคาริชาร์ดส์พูดถูกไหมที่บอกว่าอโมริมดื้อรั้นเกินไป แชร์ความคิดเห็นของคุณเลยครับ